สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นเสื้อง่ายๆกันค่ะ เป็นเสื้อคอกลมแขนกุด ซึ่งใครที่หัดทำเสื้อผ้าจะทำได้ง่ายๆค่ะ ใช้แพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานนะคะ ซึ่งมีแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานที่ไม่มีเกล็ด ถ้าใครยังไม่มีจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ดังที่เห็นจากภาพนะคะ คอกลม แขนกุด ชายเสื้อบานนิดหน่อยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ซึ่งในส่วนของชิ้นหน้า ก็ให้พับในส่วนที่เป็นสาบกระดุมนะคะ แล้วก็กดรอยออกมา ในส่วนของรอบอก วัดรอบอกได้เท่าไหร่ ให้บวก สิบสอง สิบสี่ ก็ได้ค่ะ
และหารด้วยสี่ได้เท่าไหร่ก็ตีเส้นอกเลยค่ะ
ในส่วนของความยาวเสื้อจะใช้แค่สะโพกล่างนะคะ ใครจะให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของเส้นคอ ในส่วนของคอนะคะ ก็จะเก็บสักหนึ่งเซนติเมตร เส้นอกสมมติว่า สิบเก้าเซนติเมตร ก็วัดออกไปนะคะ เก้าครึ่ง จากจุดนี้ก็ตีเส้นลงไปค่ะ จะเก็บคอหนึ่งเซนติเมตรกันอ้านะคะ คอลึกสมมุติว่ากำหนดที่เจ็ดเซนติเมตร เส้นข้างคอสามเซนติเมตร ถ้าใครไม่มีไม้บรรทัดโค้ง ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนออกมาก่อนนะคะ แล้วก็จากด้านบนก็ตีเส้นขนานลงไป แล้วก็จากจุดนี้ก็โค้งค่ะ ใครมีไม้บรรทัดนกแก้ว ก็โค้งกับไม้บรรทัดนกแก้วเลยค่ะ ส่วนของรักแร้จากจุดนี้นะคะ เส้นบา ตีเส้นลงมานะคะ เส้นบาก็ตีเส้นลงมา แล้วก็เก็บหนึ่งเซนติเมตร จากจุดนี้ก็วัดขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ปลายตะเข็บไหล่สามเซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของเส้นบ่าสมมุติว่า สิบหก ครึ่ง ก็ตีเส้นใหม่นะคะ สิบหก ครึ่ง แล้วก็โค้งรักแร้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นรักแร้ค่ะ เส้นข้างคอเก็บเข้าครึ่งเซนติเมตรกันอ้าค่ะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ ในส่วนของชายเสื้อ จากตรงนี้นะคะ ตีเส้นลงไปเลยค่ะ อาจจะขยายออกชายเสื้ออีกหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้นหนึ่งครึ่ง โค้งเส้นใหม่ค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง ก็กดรอยออกมา จากจุดนี้ก็วัดลงนะคะ หนึ่งจุดห้า เส้นข้างคอ สามเซนติเมตร แล้วก็โค้งคอใหม่ เส้นรักแร้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า จุดนี้ตะเข็บลายวัดเท่ากับชิ้นหน้า สามเซนติเมตร เส้นบ่า สิบเก้าเซนติเมตร ลายตะเข็บลายวัดเข้า สามเซนติเมตร เท่ากับชิ้นหน้า ใครมีไม้บรรทัดนกแก้วก็โค้งกับไม้บรรทัดนกแก้วเลยค่ะ แล้วก็ตีเส้นไปที่ชายเสื้อ ขยายชายเสื้อออก หนึ่งเซนติเมตร วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ ก็เป็นเสื้อที่ทำได้ง่ายๆ สวมใส่สบายๆค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เส้นข้างคอด้านหลังก็เก็บเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ ซึ่งเป็นเสื้อที่สวมใส่สบายๆ ทำได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ต้องการเก็บเส้นคอเส้นรักแร้ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเสื้อที่ใช้เสื้อตัวนอกสวมทับก็สวมใส่แบบสบายๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บส่วนนี้ส่วนคอไม่ต้องเก็บก็ได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของการเก็บคอหน้าแล้วก็เส้นรักแร้ ไม่เก็บก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าต้องการสวมใส่แบบสบายๆ แต่เวลาเข้าคอ ก็ให้เย็บนะคะ กันยืดรอบคอสักสองครั้ง ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ใครที่หัดทำเสื้อใหม่ๆจะทำได้ง่ายๆค่ะ ในส่วนของคอและก็รักแร้อาจจะทำสับหลบหรือว่าทำเป็นกุ้นเย็บไว้ด้านในก็ได้ค่ะ
ในส่วนของเส้นรักแร้ชิ้นหน้าชิ้นหลัง สมมุติว่าวัดได้ สี่สิบ เซนติเมตร เส้นรอบรักแร้ของชิ้นหน้าชิ้นหลัง สมมุติว่ารอบรักแร้ที่แท้จริงวัดได้ สี่สิบ เซนติเมตร ก็ลองวัดดูนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังวัดได้กี่เซนติเมตร ถ้าสมมุติว่าวัดได้ สี่สิบห้า ก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งจะต่างกันประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรค่ะ ชิ้นหน้าเวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบนะคะ ส่วนชิ้นหลัง ถ้าใครต้องการผ่าด้านหลังก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหลังก็วางผ้าเป็นสันทบ ถ้าใครจะผ่าด้านหลังก็วัดลงมา แปด เซนติเมตรนะคะ อาจจะติดกระดุมหนึ่งเมตร หรือว่าถ้าใครสวมหัวได้เลยก็ไม่ต้องค่ะ ก็ลองวัดรอบคอดูนะคะ ก็ได้ประมาณ ห้าสิบเก้า ใช้ได้อยู่ค่ะ ลองวัดรอบศีรษะของผู้สวมใส่ดูนะคะ ถ้าแคบไป ก็ขยับคอหน้าลง คอหลังก็ลงนิดหน่อย ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ